ขั้นตอนการใช้พลังของการรักษามีเพียงหนึ่งขั้นตอน มีหลักการเพียงข้อเดียวในการใช้พลังของการรักษาสำหรับทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นสุนัข แมว ต้นไม้ ใบหญ้า สายลม ผืนดิน หลักการนี้ทำงานร่วมกับสัญชาตญาณและกฎของการเติบโต มนุษย์รู้จักและเข้าใจหลักการนี้มานานแล้ว ซึ่งหลักการนี้มนุษย์เองก็ใช้เพื่อความก้าวหน้ามาในทุกยุคทุกสมัย จริงอยู่ที่มันมีวิธีการกลยุทธ์และเทคนิคจำนวนมากในการดึงพลังนี้ออกมาใช้ แต่สำหรับการใช้พลังของการรักษามีขั้นตอนเพียงขั้นตอนเดียวเท่านั้นคือศรัทธา ขอเพียงมีศรัทธาปาฏิหาริย์จะเกิดแก่ชีวิตของคุณ ศาสนาทุกศาสนามีความเชื่อเป็นของตัวเอง ซึ่งความเชื่อของพวกเขาถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลกผ่านช่องทางต่างๆ กฎแห่งชีวิต กฎแห่งจิตใต้สำนึกเองก็เป็นความเชื่อเช่นกัน และไม่ว่าสิ่งไหนที่คุณเชื่อมันจะเป็นจริงความเชื่อคือความคิดที่คุณมีในจิต เป็นความคิดที่ส่งผลให้พลังของจิตใต้สำนึกกระจายไปในทุกช่วงและทุกด้านของชีวิตตามอุปนิสัยการคิดของคุณ มันเป็นเรื่องที่ไม่ฉลาด ถ้าคุณเลือกจะมีความเชื่อที่บั่นทอนหรือทำร้ายตัวเอง เพราะไม่ใช่สิ่งที่คุณกลัวที่จะทำร้ายคุณ แต่มันคือความเชื่อหรือความคิดที่อยู่ในจิตของคุณต่างหากที่จะทำร้ายคุณ ประสบการณ์การกระทำสถานการณ์และเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณจนถึงตรงนี้ เป็นเพียงภาพสะท้อนและการตอบสนองต่อความคิดของคุณเท่านั้น การรักษาด้วยพลังของการอธิษฐานจิต คือการกำกับให้จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกทำงานร่วมกัน เทคนิคการรักษาด้วยพลังของการอธิษฐานจิตคือ การทำงานร่วมกันของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกอย่างราบรื่น เพื่อจุดประสงค์ที่ชัดเจนและมีความหมาย การใช้เทคนิคนี้คุณต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไร และทำไมคุณถึงต้องการสิ่งนั้น โดยเริ่มจากการเลือกไอเดีย ความคิด แผนการ หรือสร้างภาพในใจของสิ่งที่คุณปรารถนาจะให้เกิดขึ้นจากนั้นส่งไอเดียหรือภาพในใจไปยังจิตใต้สำนึก โดยความรู้สึกที่ว่าภาพหรือไอเดียนั้นเป็นความจริงเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายคุณต้องมีความศรัทธาและรักษาระดับของความศรัทธานั้นให้ได้ และสิ่งที่คุณต้องการจะได้รับการตอบรับ ทุกกระบวนการต้องชัดเจน และไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย เพื่อให้คุณเห็นภาพมากขึ้น สมมุติว่าคุณตัดสินใจที่จะแก้ปัญหาบางอย่างโดยใช้การอธิษฐานจิตคุณรู้ว่าปัญหาหรืออาการเจ็บป่วยนี้เกิดจากความคิดเชิงลบที่มีความกลัว ซึ่งความคิดนี้แฝงตัวอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ และถ้าคุณสามารถกำจัดมันออกไป ปัญหาหรืออาการเจ็บป่วยของคุณจะหมดไป เมื่อรู้เช่นนี้ คุณตัดสินใจใช้พลังรักษาที่อยู่ในจิตใต้สำนึก เริ่มจากการย้ำเตือนตัวเองว่าภายในจิตใต้สำนึกมีปัญญาและพลังอันยิ่งใหญ่ ที่สามารถจัดการกับทุกปัญหาและรักษาทุกอาการได้ ทุกวินาทีที่คุณยึดมั่นในความจริงข้อนี้ ความกลัวของคุณเริ่มที่จะหายไป และความจริงเหล่านี้ก็เริ่มที่จะเติมเต็มพื้นที่ว่างในจิตที่ถูกความเชื่อผิดๆกัดกินมานาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ทุกอย่าง คุณขอบคุณการรักษาครั้งนี้ โดยความที่รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น และหลังจากนั้นคุณปล่อยวางปัญหา อุปสรรค และโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง จนกว่าความรู้สึกที่ต้องอธิษฐานจิตจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คุณต้องจำไว้ให้มั่นว่าขณะที่คุณอธิษฐานจิต คุณต้องห้ามใส่พลังให้เรื่องลบๆ หรือห้ามคิดแม้สักเสี้ยววินาทีว่าพลังนี้จะไม่ได้ผล เพราะความคิดเช่นนี้เองคือตัวขัดขวางไม่ให้ทุกอย่างเกิดขึ้น ในขณะที่ความศรัทธาจะช่วยให้จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกทำงานด้วยกันอย่างราบรื่น ความหมายของการรักษาด้วยพลังวิเศษ และทำไมความศรัทธาในความงมงายถึงได้ผล ผู้มีพลังวิเศษคือผู้ที่สามารถทำการรักษาได้โดยไม่มีความเข้าใจในทางวิทยาศาสตร์ เรื่องอำนาจของจิตและพลังที่เกี่ยวข้อง เขาอาจอ้างว่าตัวเองเกิดมาพร้อมพลังพิเศษในการรักษา และคนป่วยที่ศรัทธาในตัวเขาอาจได้รับผลลัพธ์บางอย่าง หมอผีวูดูในแอฟริการวมไปถึงหมอผีในหลายๆประเทศ อาจทำการรักษาได้ด้วยมนต์คาถาหรือวัตถุมงคลหรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คนป่วยเชื่อในกรรมวิธีของพวกเขาได้อย่างสุดหัวใจกรรมวิธีไหนก็ตามที่ช่วยเปลี่ยนความกังวลและความกลัวให้เป็นความคาดหวังและศรัทธาจะเกิดผลลัพธ์เสมอ ดังนั้นต่อให้เป็นความเชื่องมงาย แต่ถ้ามันสามารถช่วยให้คุณหมดสิ้นซึ่งความกลัวและความกังวล มันจะเกิดผลลัพธ์ ขอเพียงคนป่วยเห็นภาพตัวเขาแข็งแรง และได้รับคำพูดชี้นำเชิงบวก และเชื่อในสิ่งเหล่านั้น จิตใต้สำนึกก็พร้อมจะตอบสนองทันที ความหมายของการรักษาทางไกลสมมุติว่าคุณได้รับข่าวว่ามีสมาชิกในครอบครัวป่วยและเขาอยู่ห่างไกลออกไป คุณสามารถอธิษฐานจิตถึงเขาได้ เพราะมันไม่ใช่คุณที่ทำงาน แต่เป็นจิตใต้สำนึกที่อยู่ข้างในต่างหากที่พร้อมทำทุกอย่าง จิตเป็นสิ่งมหัศจรรย์และจิตทุกดวงในจักรวาลนี้เชื่อมถึงกันหมด ความคิดของคุณเกี่ยวกับสุขภาพที่ดีสามารถส่งไปถึงสมาชิกในครอบครัวที่ป่วยได้ ซึ่งสามารถรักษาเขาได้ตราบเท่าที่สมาชิกคนนั้นมีความเชื่อและศรัทธาเกี่ยวกับสุขภาพที่ดีเช่นกัน คุณไม่จำเป็นต้องพยายามส่งจิตหรือความคิดออกไปข้างนอกตัว คุณสามารถรักษาสมาชิกในครอบครัวได้โดยการมีความคิดเชิงบวกเกี่ยวกับการมีสุขภาพที่ดี ซึ่งตรงนี้เองจะส่งผลดีกับทุกคนที่อยู่รอบตัวของคุณ ผมมีตัวอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้คุณเข้าใจตรงนี้มากขึ้น เมื่อไม่นานมานี้ผู้ฟังรายการวิทยุของผมคนหนึ่งติดต่อเข้ามา เขาเล่าให้ฟังว่าเขาอธิษฐานจิตให้แม่ของเขาที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ สิ่งที่เขาอธิษฐานคือ พลังในการรักษาอยู่กับแม่ของฉันแล้ว ร่างกายของเธอเป็นเพียงภาพสะท้อนของความคิด ฉันรู้ว่าถ้าต้องการจะเปลี่ยนภาพสะท้อนนั้น ฉันต้องเปลี่ยนที่ต้นทางของมัน จิตของฉันคือต้นทางของภาพสะท้อนนั้น และตอนนี้ฉันมีภาพใหม่ของแม่ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ พลังรักษาที่ไร้ที่สิ้นสุดที่สร้างร่างกายของแม่ขึ้นมากำลังทำให้ทุกอะตอมของแม่สมบูรณ์ พร้อมๆกับทำให้เซลล์ทุกเซลล์ของแม่มีแต่ความสงบ คุณหมอทุกคนถูกกำกับโดยเบื้องบนและรู้ว่าต้องทำอะไร ไม่ว่าใครก็ตามที่สัมผัสแม่ของฉันล้วนทำทุกอย่างด้วยความถูกต้อง ฉันในตอนนี้เป็นหนึ่งเดียวกับกฎของชีวิตและกฎของความรัก ฉันรู้ว่าสิ่งดีๆทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นในร่างกายของแม่ของฉัน ผู้ฟังคนนี้อธิษฐานเช่นนี้วันละหลายต่อหลายครั้ง ผลคือแม่ของเขามีอาการดีขึ้นหลังจากนั้นไม่กี่วัน ดีจนคุณหมอเจ้าของไข้ประหลาดใจ การปลดปล่อยพลังงานจลน์ของจิตใต้สำนึก เพื่อนนักจิตวิทยาของผมคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าปอดข้างหนึ่งของเขาติดเชื้อ ผมไปดูผลการวิเคราะห์พบว่าเขาติดเชื้อวัณโรค จากนั้นก่อนนอนทุกคืนเขาจะพูดว่าเซลล์ทุกเซลล์ เส้นประสาททุกเส้น เนื้อเยื่อทุกชิ้น กล้ามเนื้อทุกอนูของปอดฉันกำลังถูกสร้างขึ้นใหม่ให้แข็งแรง บริสุทธิ์และสมบูรณ์ ร่างกายของฉันกำลังถูกรักษาให้กลับมามีสุขภาพดีอีกครั้ง เขาหายจากวัณโรคภายในหนึ่งเดือน เป็นการหายขาดราวกับว่าไม่เคยติดเชื้อวัณโรคเลยแม้แต่น้อย ผมอยากรู้ความลับของเขาจึงถามไปว่าทำไมเขาถึงพูดก่อนนอน คำตอบของเขาคือพลังงานจลน์ของจิตใต้สำนึกจะยังคงทำงานต่อเนื่องในช่วงที่คุณหลับ ดังนั้นก่อนนอนคุณควรหาอะไรดีๆให้จิตใต้สำนึกของคุณทำขณะที่คุณนอนหลับ มันเป็นคำตอบที่ปราดเปรื่องมาก และถ้าสังเกตดูดีๆ เพื่อนของผมไม่เคยพูดชื่อโรคหรือพูดถึงปัญหาเลย เขาบอกแค่ว่าปอดของเขาติดเชื้อซึ่งเป็นคำบอกเล่าเท่านั้น ดังนั้นผมอยากจะแนะนำเป็นอย่างยิ่งว่าคุณควรจะหยุดพูดถึงอาการเจ็บป่วยของคุณหรือให้ความสำคัญกับมัน ยิ่งสิ่งเหล่านี้มีพลังมากขึ้น สิ่งที่คุณจะได้รับคือความกลัว ผมอยากให้คุณทำเหมือนเพื่อนของผม เป็นศัลยแพทย์ทางจิตให้ตัวเอง และคอยดูปัญหาทั้งหมดหายไป เหมือนกิ่งไม้แห้งๆที่ร่วงโรยจากต้นไม้ อีกอย่าง การที่คุณกำลังพูดถึงอาการเจ็บป่วย คุณกำลังขัดขวางพลังงานจลน์ของจิตใต้สำนึกของตัวเอง นั่นแปลว่าคุณกำลังขัดขวางพลังรักษาและพลังจิตใต้สำนึกไม่ให้ทำงานเพื่อประโยชน์ของคุณ และไม่เพียงขัดขวางเท่านั้น แต่คุณกำลังสนับสนุนให้ปัญหาหรืออาการเจ็บป่วยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นในจิต จงเติมจิตตัวเองให้เต็มด้วยความจริงของชีวิต และก้าวไปข้างหน้าในแสงแห่งความรัก